จริงๆก็แบ่งไปทั้ง2ส่วนนะ มีทั้งบวกและลบนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ลุงแมวฟังมาก็จะรู้สึกว่าคนก็จะว่ากันเยอะนะ แบบทำมาทำไมนะครับ แบบไม่เห็นมีประโยชน์เลย พกพาจริงๆก็ไม่ได้เนาะ แต่ว่าน่าสนใจไหม พอถึงณจุดนี้เนี่ยก็ขายหมดเลยนะครับ หมดขาดตลาดนะ ก็มีรีวิวเวอร์หลายคนเลยนะครับ ของเมืองนอกเนี่ยก็ทำการรีวิวนะครับ หลักๆที่จะโดนคอมเมนต์นะจะเป็นเรื่องที่ 1 ก็คือไม่มีบลูทูธนะ จะใช้หูฟังเนี่ยก็ทำได้2อย่างเนาะ ก็คือจะต้องใช้หูฟังที่เป็นสายนะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่แล้วนะครับ ผ่านไอตัวพอร์ตหูฟังด้านหลังนะครับ 3.5 มิลลิเมตรด้านหลังนะ อันนี้คือวิธีหนึ่งเนาะ หรือว่าไม่งั้นเนี่ยก็ต้องซื้อหูฟังเฉพาะนะครับของตัว Sony PlayStation ที่จะออกต้นปีหน้านะ เพื่อเอามาใช้กับเจ้าตัวนี้โดยตรงนะครับ ลุงมันไม่แน่ใจว่าเราสามารถเสียบหูฟังบลูทูธนะ จากตัวเครื่องเรานะครับ แล้วก็ส่งมาที่หูฟังเราอย่างเช่น Pulse Wireless เงี้ยมันใช้ได้หรือเปล่านะอันนี้ก็หรือมันจะ delay ไหมเนาะ มันจะสัมพันธ์หรือว่ามันจะกวนโจอี้มานั่นเนอะก็มีต่ายมาอยู่กับเราด้วยนะครับ กระต่ายชื่อโจอี้นะครับ มาดู อยู่กับเราด้วยตรงนี้นะครับ <laughs> โจอี้ ไปละ เรื่องหนึ่งที่โดน คอมเมนต์นอกเหนือไปจากตัวหูฟังใช่ไหมก็คือการที่เครื่องเนี่ยเป็น remote play นะ เป็น remote play จริงๆนะครับ เป็น remote play จากตัว PlayStation 5 นั่นหมายความว่าเข้าใจว่าโดยภาพรวมเนี่ยตัวมันเองมันไม่ได้มีเครื่องไม่ได้มีอะไรนะครับ ใช้เล่นเกมไม่ได้นะ ใช้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เป็นส่วนเสริมของตัว PlayStation 5 เท่านั้นนะครับ เรื่องนี้ก็น่าคิดอยู่นะแล้วก็ มีคนเอาไปลองที่ร้านกาแฟนะครับ เป็นรีวิวเวอร์เขายังแซวด้วยซ้ำนะว่า <laughs> เอาท่องเน็ตเข้าดูเว็บต่างๆ ก็ยังไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นใครจะเอามาใช้เป็นแท็บเล็ตอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะ มันไม่มีเว็บเบราว์เซอร์ให้ด้วยนะ มันไม่มี 5G เนาะ มันไม่มีที่ใส่มือถือนะครับ ที่ลุงแมวเคยถามมาก่อนหน้านี้นะว่า เอ้ย มันมี PlayStation Plus นะ หรือว่ามันจะไปสู่ Cloud Streaming นะ ก็อันนี้ก็คือตัดออกไปเลยนะครับ เป็นไปไม่ได้ แต่ก็เป็นไปได้นะว่า PlayStation Portal 2 เนี่ยก็อาจจะมีฟีเจอร์อัปเกรดพวกนี้ออกมาก็ได้นะ แต่ว่าณจุดนี้นะครับก็ยังไม่มีแล้วก็คงขายแบบนี้แหละ ก็คงต้องยอมรับ อย่างที่มันเป็นเนาะ ในทางกลับกันเนาะก็มีคนพูดเหมือนกันนะว่า ประสบการณ์การใช้งานเนี่ยมันดีมากนะครับ ก็หน้าจอ 8.0 นะ หน้าจอ 8.0 แล้วก็ ตอนแรกดูใหญ่ๆใช่ไหม แต่ว่าพอมาจับอยู่ในมือจริงๆอ่ะก็ดูเบา ดูเบานะดูอันนี้ต้องลองจับเองกันเนาะก็คือเบากว่าที่คิดไว้นะครับ ไม่ได้เหมือนอารมณ์แบบเครื่องเล่นเกมหนักๆเนาะเพราะว่าแน่นอนมันก็คือแท็บเล็ตที่แทบจะไม่ได้มีน้ำหนักอะไรอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะ แล้วก็จริงที่เขาแซวๆว่าเหมือนจอยที่ผ่าครึ่งอะแล้วเอามาแปะเข้ากับตัวจอแต่จริงๆ ถ้าดูในรายละเอียดเนาะตัวจอยเนี่ยก็ถูกออกแบบใหม่นะครับ ขนาดของตัวอนาล็อกเนาะของตัว ที่จับอะไรอ่ะมันไม่ได้แบบเหมือนกับตัว DualSense เป๊ะนะครับ แต่ว่าให้ประสบการณ์เต็มของ PlayStation 5 ในการจะเรียกว่าพกพาไหมล่ะ ในการเล่นแบบ mobile แล้วกันเนาะแบบเคลื่อนย้ายได้ถือไปถือมาเนาะได้ทั้งตัว Haptic Feedback นะครับการสั่นแบบละเอียดเนาะแล้วก็การกด Adaptive Trigger นะครับการลั่นไกแบบมีแรงต้านก็ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะ ทีนี้น่าสนใจว่าพอมันมีข้อแบบนี้หลายๆคนก็คิดว่ามันจะวูบเนาะอาจจะแบบ ออกมาแล้วแบบขายไม่ดีอย่างเงี้ยหรือว่าไม่เป็นที่สนใจแต่จริงๆแล้วมันไม่จริงนะอย่างที่บอกไปแล้วก็คือขาดตลาดเลยนะครับมันก็ทำให้น่าคิดนะว่าเอ๊ะอะไรทำให้ตัว PlayStation Portal เนี่ยถึงขายได้นะครับมันมีความต้องการอะไรที่อยู่ในใจลึกๆของคนแล้วทำไม Sony ถึงเหมือนกับแกะออกมาได้นะถ้าถามลุงแมวเองอ่ะลุงแมวเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในฝั่งที่อยากได้ตั้งแต่วันแรกที่เขาออกนะรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากนะครับแล้วลุงแมวก็มาถามตัวเองเหมือนกันนะว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมติเป็นสักเมื่อ10 ปีที่แล้วนะที่เรายังอยู่กับโลกของสมมติ Play 4 ใช่ไหมการเล่นเครื่องพกพาหรือว่า PSP อย่างเงี้ยนะหรือ PS Vita ทุกครั้งที่ลุงแมวเล่นน่ะมันจะมีคำถามตลอดเลยเนาะว่าแบบทำไมเราต้องมาเล่นเกมบนหน้าจอเล็กๆสมัยนั้นเนาะคือมันมีประโยชน์อะไรนะครับเล่นเราก็อยากเล่นเกมแบบจอใหญ่ๆสะใจใช่ไหมแต่ลุงแมวคิดว่าพอโลกเรามาถึงตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันต่างออกไปนะก็คือ เราคุ้นกับ วัฒนธรรมมือถือเนาะเราอยู่กับมือถือตลอดนะครับแล้วก็จอมือถือมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะเราอยู่กับมือถือแทบจะตลอดเวลาเนาะเราดูทีวีก็ดูเนาะแต่ว่าลุงแมวคิดว่าบางทีเราก็รู้สึกขี้เกียจนะครับแล้วก็หรือว่าเราก็รีบอะเราก็รีบจนถึงขนาดว่าแบบไม่มีเวลาจะมาเปิดดูทีวีเต็มๆแล้วก็ดูแบบจอใหญ่ๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาง่ายมากกว่าเข้าห้องน้ำดูมือถือกินข้าวดูมือถือนั่งที่โซฟาดูมือถือเงี้ยมือถือเนี่ยมันกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเราเนาะเพราะฉะนั้นพอเรามีเครื่องเล่นเกมที่แบบสเปคมันดีใช่ป่ะแต่ว่าเอ้ยถ้ามันสามารถที่จะเอาประสบการณ์นั้นน่ะมาอยู่สักหน้าจอ8นิ้วนะใช้ตัว controller แบบประสบการณ์เต็มได้เนี่ยลุงแมวคิดว่าก็มีคนสนใจเยอะเนาะก็อันนี้ก็สะท้อนภาพโดยตรงนะครับทำให้เห็นว่า ตัว PlayStation Portal เนี่ยก็เลยขายดีนะครับคำว่าพกพาเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงการออกจากบ้านด้วยซ้ำนะไม่ได้แบบหมายถึงพกไปในพื้นที่สาธารณะนะครับแต่หมายถึงการอยู่ในบ้านนี่แหละมันเป็นแบบโมบายแบบในบ้านอ่ะการเคลื่อนที่การเล่นเกมแบบ ไม่เรียกพกพาต้องเรียกว่าเคลื่อนที่เนาะการเล่นเกมเคลื่อนที่แต่ว่าอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยมันก็เป็นวิธีการเล่นแบบใหม่นะซึ่งจริงๆคอนเซปต์พวกเนี้ยสำหรับลุงแมวเองเนี่ยก็ตรงกันมากนะทั้ง Steam Deck ที่ใช้เนาะทั้งตัวNintendo Switch เนาะไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนก็ตามเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงการเล่น Remote Play นะครับ Cloud Gaming จากมือถือและใส่จอยเนี่ยก็เล่นที่บ้านเป็นหลักนะเรากำลังเคลื่อนเข้าสู่ไลฟ์สไตล์แบบนี้ลุงแมวคิดว่าอันนี้มันเป็นภาพสะท้อนของตลาดเนาะที่ต้องการนะคำถามที่น่าสนใจคือแล้วทำไมเขาถึงไม่ทำให้มันไปมากกว่านี้เนาะอาทิเช่นสามารถรองรับ Cloud Gaming ได้สมมุตินะครับหรือว่าอาทิเช่นทำเป็นเครื่องพกพาจริงๆออกมาเงี้ยลุงแมวคิดว่าสิ่งที่ Sony พยายามจะทำอ่ะคือพยายามจะกดราคาให้ต่ำเนาะ Nintendo Switch OLED ใน บางช่วงเวลาด้วยนะประมาณ 7,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยคนซื้อ PlayStation ก็ยังซื้อก็คือเขาพยายามจะลงกดลงราคาให้มันต่ำอะถ้าเกิดสมมุติว่าใส่ฟีเจอร์เข้าไปเยอะๆนะลุงแมวเดาเองนะว่าราคามันจะไม่สามารถมาถึงจุดนี้ได้นะสมมุติว่าถ้าต้องมี Cloud Gaming นะต้องมีใส่ซิมโทรศัพท์มือถือสมมุตินะแท็บเล็ตสเปคแรงมากอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปอีกเนาะฟีเจอร์ต่างๆพวกนี้ลุงแมวคิดว่า Sony คิดอยู่พอสมควรเพราะว่าก็ อันนี้น่าคิดนะอันนี้น่าคิดนะคือ เรามักจะคุ้นเคยกับการที่ฟีเจอร์ของ Sony เนี่ยค่อนข้างยุคก่อนหน้านี้นะค่อนข้างจัดมาเต็มนะอันนี้เช่น PS Vita ไงโอ้โหให้จอ OLED มาเลยเนาะในยุคสมัยที่ OLED ยังไม่ค่อยเป็นที่พูดถึงกันเท่าไหร่ไงนะครับแต่ว่าก็ยังไงล่ะในที่สุดก็ล้มอยู่ดีเนาะคือเพราะฉะนั้นน่ะลุงมาคิดว่า Sony ระวังมากนะในการทำเครื่องเล่นเกมพกพาที่เหมือนกับ ค่อยๆไปค่อยๆไปเขาระวังสุดๆเนาะเพราะว่ามีประสบการณ์เจ็บมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับคิดยังไงนะว่าเอ๊ะทำไมเครื่องเล่นเกม PS Portal ถึงยังขาดตลาดนะเปิดมาปุ๊บขาดตลาดเลยนะครับคิดหรือเปล่าเรายังไม่รู้นะอาจจะพูดไม่ได้แต่ว่าอะไรทำให้อย่างน้อยช่วงแรกที่เปิดตัวมาเนี่ยก็ไม่ซบเซานะ เปิดมาปุ๊บเนี่ยก็มีคนอยากได้มีคนต้องการทันทีทั่วโลกนะครับเกิดจากอะไรนะแล้วก็เป็นท่านผู้ชมเองอ่ะท่านผู้ชมอยากได้ไหมนะครับฟีเจอร์อะไรนะครับที่อยากได้แล้วก็ยังรู้สึกว่า PlayStation Portal ขาดไปก็แบ่งปันกันมาได้นะโอเคบรรยากาศดีขนาดนี้นะเดี๋ยวลุงแมวไปเล่นกับน้องต่ายต่อแล้วนะขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะขอให้หน้าหนาวอยู่กับเรานานๆเย่สวัสดีครับ